เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก 10 บาทโลหะ 2 สี วาระที่ 11 ครบ 50 ปี สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กลับมาอีกแล้วนะครับกับการรับซื้อเหรียญกษาปณ์ 10 บาทโลหะ 2 สีนะครับ ในวันนี้ผมมีอีก 1 วาระนะครับในบรรดา 61 วาระนะครับในบรรดา 62 วาระเหรียญซีรีส์ 10 บาทโลหะ 2 สีนะครับสำหรับเหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับเป็นเหรียญที่มีน้ำหนักประมาณ 8.5 กรัม มีการครบรอบวาระวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2543 มีการประกาศออกใช้วันที่ 29 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2543 มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 1,940,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เอาละเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าของเหรียญครบ 50 ปี สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เป็นเหรียญ 10 บาทโลหะ 2 สีในวาระที่ 11 ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์สากล ภายในวงขอบเหรียญนะครับมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 และข้อความว่าประเทศไทย โดยมีจุดกลมขั้นระหว่างข้อความต่างๆนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญนั่นเองเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้ เดี๋ยวจะพาพลิกกลับไปดูนะครับด้านหลังของเหรียญกันพลิกกลับมาด้านหลังของเหรียญนะครับเราจะเห็นกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่า 50 ปีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 15 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช ปี 2553 ด้านล่างจะมีข้อความบอกชนิดราคา 10 บาทนะครับเป็นข้อความภาษาไทยนะครับและ 15 กุมภาพันธ์ 2543 นะครับโดยมีจุดกลมนะครับขั้นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนั่นเองนะครับ สำหรับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เราต้อง มากล่าวกันนะครับ มารู้เรื่องราวนะครับ กันก่อนว่า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อะไรนะครับ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะครับ เป็นที่รู้จักกันใน ตัวย่อสสช.นะครับ หรือสภาพัฒน์นั่นเองนะครับ ก่อตั้งวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2493 โดยในระยะแรกใช้ชื่อว่าสภาเศรษฐกิจแห่งชาติ มีหน้าที่นำเสนอ ความคิดเห็นคำแนะนำตลอดจนข้อชี้แจงต่อรัฐบาลในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศ นะครับ ซึ่งต่อมาคณะผู้เชี่ยวชาญจากธนาคารโลกได้เสนอแนะให้มีการปรับเปลี่ยนและเพิ่มบทบาทหน้าที่ของสภาเศรษฐกิจแห่งชาติที่มีมานะครับ ที่มีมาขึ้นนะและจัดตั้งเป็นหน่วยงานกลางนะครับ เพื่อวางแผนพัฒนาประเทศ นะครับ ประเทศขึ้นเป็นการเฉพาะดังนั้นในปี 2502 จึงได้มีการปรับโครงสร้างการทำงานและเปลี่ยนชื่อของหน่วยงานแห่งนี้ใหม่นะครับ เป็นสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติ จนกระทั่งในปี 2515 มีการนำกระบวนการวางแผนพัฒนาสังคมนะครับ เข้ามาใช้ควบคู่และการพัฒนาวางแผน พัฒนาเศรษฐกิจอย่างจริงจัง จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อของหน่วยงานใหม่อีกครั้งว่าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้จวบจนปัจจุบันนั่นเองนะครับ สำนักงานนี้อยู่ภายใต้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีตลอดมานั่นเองนะครับ อันนี้เรื่องราวที่ผมเอามาพูดนะครับ มาจากเว็บไซต์สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เรื่องราวความเป็นมานั่นเองนะครับ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยในตัวนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญ10 บาทโลหะ2สีวาระที่ 11 ครบ 50 ปีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ มีการรับซื้อ 100 เหรียญราคา 3,500 บาท 100 เหรียญราคา 3,500 บาทนะครับ รับซื้อ 100 เหรียญขึ้นไป ตกเหรียญละ 35 บาทโดยประมาณนะครับ เหรียญกษาปณ์10บาทโลหะ2สีเราจะเห็นว่าเหรียญเนี้ยนะครับไม่ว่าคือเหรียญในซีรีส์นี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าเรามองไกลๆไม่ได้มองถึงลักษณะของเหรียญนะครับไม่ได้มองถึงหน้าหัวหน้าก้อยของเหรียญเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกเหรียญ ดูกลมกลืนกับเหรียญหมุนเวียนหมดเลยนะครับบางครั้งเราก็จะหยิบ ไปใช้สอยในการจับจ่ายใช้สอยเป็นเหรียญหมุนเวียน นะครับจึงมีเหรียญเหล่านี้ออกสู่ตลาด หมุนเวียนด้วยนะครับแล้วก็มาสู่ อย่างผมเนี่ยก็ได้มาหลายเหรียญเลยนะครับจากการ จับจ่ายใช้สอยนี่แหละนะ แล้วก็มีเหรียญที่เป็นซีรีส์เนี่ยนะครับที่เป็น UNC เนี่ยผมก็ซื้อมานะครับซื้อมา เพื่อมาเก็บสะสมเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็เอามาพูดคุย กันนะครับคือจะพูดคุยได้ก็ต้องมีเหรียญของจริงก่อนคือต้องเข้าใจจริงๆก่อนนะครับถึงจะเอามาพูดคุยให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันได้ นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญน่าสนใจที่ หลายคนก็ลองสะสมดูนะครับสำหรับนักสะสม มือใหม่เริ่มจากสะสมเหรียญใกล้ตัวอย่างเช่นเหรียญหมุนเวียนต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มพัฒนา มาสู่เหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญ10บาทโลหะ2สีเหรียญ10บาทเงินนะครับเหรียญ10บาทนิกเกิล หรือพัฒนาไปเหรียญ20บาทนิกเกิลอะไรประมาณนี้นะครับค่อยๆเก็บสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยเหรียญเหล่านี้มีมูลค่ามีราคาอยู่แล้วนะครับแต่ ราคาที่รับซื้อกันจริงๆมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็ต้องเข้าใจกันว่า บางคนเนี่ยเขาเอาไปขายต่ออีกทีเพราะนั้นเขารับซื้อในราคาที่ถูก นะครับ กว่า ที่เรามองว่าเฮ้ยควรที่จะให้ราคาดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญนี้ก็ลองพูดคุยกันได้นะครับ